I, I, uh, uh, I know what to do. No, the dark, no, the dark blue uh, was um our um our friend that we just met that same. You're in the middle of the road again. Not you're in the middle. Doggy, ducky, ladybug. That's a close one.
Good morning.
Morning. ข้างๆก็จะเป็นป่านะคะ
No, no,
ตรงเข้าไปก็จะเป็นสวนสาธารณะตรงนู้น
no,
อยู่ใกล้บ้านมาก
no, no, can I go? Stop, stop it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 . I go this way.
อันนี้ก็จะเป็นสวน แวะคนเวลาแบบมาเดินจ็อกกิ้งได้นะคะ มีพาหมามาเดินด้วย ก็จะวนรอบเลย วันนี้อากาศดีมาก ฟ้ายังไม่ค่อยเปิดนะคะ แต่ว่าจะมีแบบเป็นหมอกเป็นอะไรเงี้ย เช้าๆอากาศจะค่อนข้างเย็น กลางวันก็จะแบบร้อนมาก ตรงนั้นก็จะมีเป็นสนามเทนนิสนะคะ คนก็จะมาตีเทนนิสแบบเยอะมาก ตอนนี้เพิ่งแปดโมงครึ่ง คือคนเขาก็มาแบบมาจ็อกกิ้ง มาออกกำลังกายกันแล้ว คือช่วงนี้มันเป็น week ของ summer camp นะคะ เด็กๆเขาก็จะมา summer camp กันที่นี่ มีกิจกรรม นู่นมีฟุตบอล น่าจะเป็นเด็ก high school ตรงนู้นเป็นเด็กโตหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น kindergarten อะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมีแป้นบาส ไว้ให้เล่นบาสได้นะคะ คือสวนที่นี่ดีมากแบบใช้งานได้จริงๆอะ แล้วก็ขยะอะไรแบบเนี้ย คือไม่ไม่เห็นขยะเลยตั้งแต่แบบเดินมา แล้วก็ไม่มีถังขยะด้วย จะมีแค่แบบบางจุดแต่น้อยมากๆ เดินมาเนี่ยมีแค่สองจุดอะ ทั้งสวนแบบคือใหญ่มากแต่มีที่ทิ้งขยะแค่สองจุดแล้วก็ไม่มีขยะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนที่ให้นั่งกินแบบว่า คือสามารถมาทำบาร์บีคิวปิ้งย่างได้ คือเขาก็จะมีตะแกรงตรงนั้นน่ะ ให้แบบเอาถ่านหรืออะไรเงี้ยมาปิ้งย่างได้เลย มีถังขยะ มีโต๊ะนั่ง คือดีมาก คือบ้านที่นี่ก็จะแบบแทบทุกบ้านก็จะมีแป้นบาส ตรงนี้ก็มี ตรงนู้นก็มี ทุกหลังอะ มันจะมีแทบแบบแป้นบาสเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีป้ายติดหน้าบ้าน ไม่รู้ว่าเขาติดไว้ทำไมเหมือนกัน เห็นไหม ก็จะมีป้าย มีแป้นบาส หลังนี้ก็มีแป้นบาส ตรงนู้นก็มีแป้นบาส มีแทบทุกหลังเลยคือ นี่คิดว่าแบบถ้าบ้านไหนมีเด็กอะ ก็จะมีแป้นบาส แล้วแป้นบาสก็จะเหมือนกันหมดเลย ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันมาเองหรือว่ามาจากรัฐบาลหรืออะไร เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายกันหมดเลย แล้วก็ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็จะมีป้ายติดไว้ว่าแบบเรียนโรงเรียนอะไร congratulation ต่างๆ คือน่ารักมาก อย่างหลังนั้นก็จะมีป้ายติดไว้ว่าเรียนโรงเรียนอะไร เห็นไหม มีแป้นบาสอีกแล้ว มีแป้นบาสแทบทุกบ้าน คือบ้านไหนมีเด็กต้องมีแป้นบาส ยกตัวอย่างเช่น บ้านที่เราอยู่ก็จะมีแป้นบาสเหมือนกัน เพราะว่ามีน้อง แล้วก็มีป้าย congratulation ตรงนั้น เฮ้ ถึงบ้านแล้วนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย